สวัสดีครับ ก็มาเจอกับผมนะครับ san หลงเน็ตกันอีกแล้วนะครับอันนี้อยู่กับช่องหลง san หลงเน็ตนะครับแล้วก็มี สาระดีๆ ความรู้ดีๆ มาฝากกันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาแนะนำเบราว์เซอร์ตัวใหม่นะครับจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ตัวใหม่ของตัว Haier นะครับ Android TV ของ Haier วันนี้มาแนะนำตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่เลย 65 นิ้วนะครับรีโมทก็เป็นตัวรีโมท ใช้คำสั่งเสียงตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทตัวใหม่ของตัว Haier นะครับ เดี๋ยวยังไงก่อนไปชมยังฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อไปหรือว่าคราวหน้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยว ถ้าไงเราก็เกริ่นมาพอแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ไปกันครับ ครับตอนนี้เราก็มีรีโมทแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็มากดนะครับ กดให้ขึ้นหน้าที่เป็น หน้าหลักนะครับ กดตัวปุ่มบ้านนี้ก็ได้ปุ่ม home นะครับ ตัวรูปบ้านแล้วก็กดไปเลยนะครับ ปุ๊บ มันจะมาหน้านี้นะครับ วันนี้เว็บเบราว์เซอร์ใหม่ที่จะแนะนำก็คือตัวนี้นะครับ อย่าลืมลงชื่อเข้าใช้นะครับ ใครที่ลงชื่อเข้าใช้ไม่เป็นก็เข้าไปลงชื่อเข้าใช้ เข้าไปดูในช่องก็ได้ทำสอนไว้แล้วว่าลงชื่อเข้าใช้ tv haier ทำยังไงนะครับ ยังไงก็ กดเข้าไปชมย้อนหลังดูได้นะครับ แล้วก็แอปใหม่วันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว Matrix นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่า Matrix ตัวนี้เราจะกดเข้าไปดูเลยนะครับ อย่าลืมเชื่อมต่อ Wi-Fi ต่ออินเทอร์เน็ตไว้ให้เรียบร้อยนะครับ กดเข้าไป นี่ตอนนี้กำลังโหลดแล้ว จริงๆ คลิปนี้มันก็ไม่ได้ยาวอะไรแต่พอเราเข้าไปข้างในนะครับ นี่จะมีให้ดู ตัวผลิตภัณฑ์ของตัว Haier ก็มีนะครับ แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของตัว Haier นะครับ หรือว่าจะเป็น Facebook VTV View แอปอะไรหลายๆ อย่างดูได้ในนี้ Disney Plus ก็ดูได้นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ก็กดเข้าไปได้เลย วันนี้ก็มาแนะนำเบราว์เซอร์ตัวนี้แค่นั้นเอง เพราะบางคน ซื้อไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าตัว Matrix นี้คืออะไรนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ จะมี อีฉีอี หรือว่าตัวนี้จะเป็น Line TV True ID พวกนี้นะครับ อยู่ในนี้หมดเลย Disney Plus ก็ไม่ต้องไปค้นหาหรือว่าไปโหลดแอปนอกมาแล้วเข้ามาใน Matrix ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น ช่องนะครับสำหรับอันนี้ สำหรับเด็กคิดนะครับจะเป็นช่องเด็กอันนี้ก็เป็นศูนย์กีฬาอะไรพวกนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะแนะนำเบราว์เซอร์คร่าวๆประมาณนี้นะครับใครอยากลองเล่นหรือหัดเล่นก็ลองเข้าไปดูนะครับ ก็ยังไงก่อนจบคลิปยังไงก็ฝากช่องกันอีกครั้งนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากช่องกันด้วย สำหรับท่านที่เข้ามาชมแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยกดติดตามก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ